สำหรับอีกหนึ่งคำในวันนี้นะคะที่นำมาฝากกันนะคะก็คือคำว่าเงินฝืดนะคะหรือว่า deflation นะคะเงินฝืดค่ะคือภาวะนะคะที่ระดับราคาสินค้าและบริการทั่วไปลดต่ำลงเรื่อยๆเนื่องจากความต้องการนะคะซื้อสินค้ารวมเนี่ยมีน้อยทำให้ผู้ผลิตต้องลดราคาสินค้าแล้วก็ลดการผลิตทำให้อำนาจซื้อของบุคคลเนี่ยสูงขึ้นเงินฝืดนะคะเป็นภาวะตรงกันข้ามกับภาวะเงินเฟ้อถ้าจำกันได้เมื่อวานนี้เรานำคำว่าเงินเฟ้อมาฝากคุณผู้ชมกันแล้วนะคะเงินฝืดจะเป็นภาวะตรงข้ามกับเงินเฟ้อนะคะเกิดจากการเพิ่มขึ้นของสินค้าการหดตัวนะคะของความต้องการซื้อและการที่ปริมาณเงินหมุนเวียนนะคะมีไม่เพียงพอต่อขนาดของระบบเศรษฐกิจค่ะยกตัวอย่างนะคะอย่างถ้าคุณผู้ชมนะคะไปเจอคำนี้นะคะ พาณิชย์ฟุ้งนะคะไทยพ้นเงินฝืดเผยสัญญาณเป็นบวกต่อเนื่องสามเดือน ความหมายของตัวอย่างนี้คืออะไรก็คือว่ากระทรวงพาณิชย์นะคะบอกเลยล่ะค่ะว่าไทยเนี่ยจะพ้นภาวะที่ระดับราคาสินค้าและบริการทั่วไปลดต่ำลงและมีแนวโน้มเศรษฐกิจดีขึ้นต่อเนื่องสามเดือนค่ะ